สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
พบกับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
รายการ
สวัสดีครับ
ครับ
Freestyle Custom นะครับ วันนี้เราอยู่ที่งานอะไรครับพี่
อันนี้เป็น Gypsy Morning Run นะฮะ ก็คือ Sunday ชื่องานเต็มเต็มๆเขาเต็มเต็ม
เอาเต็มๆไหม
Bridgestone Gypsy Carnival Sunday Morning Run
โอเค
ซึ่งงานเต็มเต็มเต็มมันจะอยู่วันที่ 11 มีนาเหมือนว่าอันนี้มันเหมือนมาเป็น
11 มีนาครับ
pre promote หน่อยให้เรามาขี่เช้าๆมา
ก็คือเหมือนแบบมาเจอกันว่าแบบในงานมีอะไรบ้างนะ
เออ
แล้วก็วันนี้ก็คือเหมือนขายบัตร
ครับ
Early Bird วันแรก
ใช่ Early Bird แล้วก็เหมือนเราสปอนเซอร์แต่ละเจ้าก็ได้มาเห็นหน้าเห็นตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
100 กว่าบาท ใช่
วันนี้คนมาให้ความสนใจเยอะมากเลย
ใช่
ใช่ ครับ
นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม ไป